ผีเด่นดังที่อยู่คู่วัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนาน ผีเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน ปัจจุบันคนไทยจำนวนมากยังมีความเชื่อในเรื่องนี้ บางชนิดเป็นผีพื้นบ้าน เช่นผีกระสือ ผีปอบ หรือกระหัง เป็นต้น ถึงแม้ประเทศไทยจะรับศาสนาพุทธมาเป็นเวลานานมากแล้ว แต่ความเชื่อยังคงไม่ได้เสื่อมคลาย เพราะความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อพื้นฐานที่สืบต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเอง และคลิปนี้ผมจะพาไปดู 5 ชนิดของผีไทย จะมีอะไรกันบ้าง ไปชมคลิปหลักกันครับ เปรต เป็นผีที่ปรากฏในสังคมไทย แต่เป็นผีที่ไม่ใช่ผีไทยแท้ เพราะในศาสนาพุทธและพราหมณ์ก็กล่าวถึงเปรตเช่นกัน ความเชื่อเกี่ยวกับเปรตจึงเป็นความเชื่อทั่วไปในเอเชียเลยก็ว่าได้ รูปร่างของเปรตจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ความเชื่อของแต่ละภูมิภาค แต่ที่เหมือนกันก็คือ เปรตเป็นผีที่หิวโหยตลอดเวลา ศาสนาพุทธจัดว่า เปรตเป็นภพภูมิหนึ่งใน 31 ภพภูมิ เปรตถือว่าเป็นอบายมุขภูมิทั้ง 4 ประกอบด้วย เดรัจฉานภูมิ เปรตภูมิ นรกภูมิ และอสุรกายภูมิ คนไทยเชื่อกันว่า เปรตจะมีร่างกายผอมสูงมาก บางตัวสูงเท่ากับตึก ผู้ที่ไปเกิดเป็นเปรตคือผู้ที่ตายไประหว่างที่จิตใจกำลังมีความโลภ เมื่อเกิดเป็นเปรตจึงหิวโหยอยู่ตลอดเวลา มันจึงต้องการการอุทิศส่วนกุศลและการแผ่เมตตา เพื่อที่จะบรรเทาความโหยของมันบ้าง เปรตที่ดังๆของเมืองไทยมีอยู่2ที่ได้แก่ เปรตวัดสุทัศน์ที่ว่าน่ากลัว แต่จริงๆที่มาของมันคือรูปภาพเปรตบนฝาผนังอุโบสถเท่านั้น ส่วนความเชื่อที่เหลือคืออุปทานกันไปเองมาตั้งแต่สมัยโบราณ จากการเห็นเสาชิงช้าสูงๆที่อยู่หน้าวัดเลยคิดว่าเป็นเปรตเท่านั้น ปัจจุบันเปรตยังสามารถใช้เป็นคำด่าในภาษาไทยได้อีกด้วย
ไอ้เปรต
กุมารทอง เป็นผีที่ผู้มีเวทมนต์คาถาปลุกวิญญาณดังกล่าวเอาไว้ใช้ กุมารทองเป็นผีเด็กที่ตายในท้องแม่ระหว่างคลอดลูก พวกหมอผีจะไปผ่าศพนำศพทารกที่ตายมาย่างไฟทำพิธี แต่ต่อมาก็มีวิธีอื่นๆที่แตกต่างกันออกไป ปัจจุบันความเชื่อกุมารทองยังคงอยู่ คนไทยจำนวนมากนำตุ๊กตารูปเด็กแบบไทยโบราณที่ผ่านพิธีกรรมมาบูชา ผู้เลี้ยงจะต้องเสมือนว่า มีกุมารทองอยู่ในตุ๊กตาเหล่านั้น เลี้ยงตุ๊กตาเหล่านี้ให้เหมือนลูกแท้ๆ เช่น ต้องบูชาด้วยน้ำแดง และเรียกให้กินข้าวทุกวัน กุมารทองจะตอบแทนด้วยการเตือนภัย ปกป้องเจ้าของ และเรียกสิ่งดีๆมาให้นั่นเอง ผีปอบ น่าจะเป็นผีที่โด่งดังที่สุดเลยก็ว่าได้ แทบทุกปี เราจะได้เห็นข่าวว่า มีคนเป็นปอบ หรือมีการจับปอบได้หลายพันตัว โดยพระสงฆ์หมอผี
ชีวิตตำรวจอย่างจ่าเนี่ยกี่ปีมาแล้วล่ะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เบอร์หนึ่งเว้ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้น แต่ขอให้มาแบบซึ่งซึ่งหน้าแล้วกัน ให้มาบนฟ้า ให้มาใต้ดิน ให้มาติดปีกบินกูจะปราบให้ราบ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 
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านับอย่างไร ภูมิภาคที่มีความเชื่อเรื่องปอบมากที่สุด น่าจะเป็นภาคอีสาน ปอบเหมือนกระสือตรงที่ชอบกินของดิบๆ เช่นเนื้อสด ปอบเป็นผีที่หิวโหยตลอดเวลา ไม่ว่าจะกินไปมากเท่าไหร่ ปอบก็ยังคงต้องการกินต่อไป สิ่งที่ต่างกับกระสือคือ ทั้งชายและหญิงสามารถเป็นปอบได้ ผู้ที่เป็นปอบจะถูกวิญญาณปอบเข้าสิง หรือไม่ก็ทำผิดอะไรสักอย่างทางด้านไสยศาสตร์ หลังจากนั้นวิญญาณปอบจะสั่งให้เจ้าของร่างไปกินของดิบๆ รวมไปถึงกินอวัยวะภายในของเจ้าของร่างด้วย เมื่อมันกินหมดสิ้นแล้ว เจ้าของร่างจะตายด้วยการนอนหลับ หรือที่เรียกกันว่าไหลตาย และเมื่อชาวบ้านคิดว่าใครเป็นปอบ ก็จะขับไล่ผู้นั้นออกจากหมู่บ้านไป
What? What the fuck?
ผีกระหัง เป็นผีที่คล้ายกับผีกระสือ ผีชนิดนี้เป็นผีผู้ชาย และออกหากินในเวลากลางคืน เชื่อกันว่าผีพวกนี้คือหมอผีที่มีอาคมเก่งกล้ามากๆ จนสุดท้ายคุมพลังของตนเองไม่ได้ เลยกลายเป็นกระหังไป หรือไม่ก็กระทำผิดอะไรสักอย่าง เช่น ผิดคำสาบานเป็นต้น อาหารของกระหังก็เหมือนกับกระสือ นั่นก็คือของสดๆเน่าๆ แต่วิธีการเคลื่อนที่ของกระหังจะแตกต่างออกไป เพราะกระหังจะใช้กระด้งฝัดข้าวติดกับแขน ส่วนที่ขาจะมีสากตำข้าวติดไว้ แล้วใช้ของเหล่านี้เพื่อให้ได้บินได้ในเวลากลางคืน เชื่อกันว่ากระหังมักอยู่ตามชนบท การจะเห็นมันไม่ง่ายเลย เพราะมันก็ไม่ได้อยากให้ใครเห็น กระหังเป็นผีที่เป็นมิตร เพราะมันไม่เคยทำร้ายใคร ความเป็นมาของกระหังค่อนข้างแน่ชัดว่า ใหม่กว่ากระสือ เพราะว่ากระหังไม่ปรากฏในกฎหมายตาสามดวง ซึ่งต่างกับกระสือ ดังนั้นกระหังอาจจะเป็นความเชื่อ ที่เกิดขึ้นในภายหลัง หรือว่า กระหังอาจจะดังไม่เท่ากับกระสือก็เป็นได้ ผีกระสือ เป็นหนึ่งในผีไทยพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงมากที่สุด แต่จะว่ากระสือเป็นผีไทยแท้ ก็ไม่ถูกต้องมากนัก เพราะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีผี ที่คล้ายกับกระสือเหมือนกัน อย่างกัมพูชา มีผีเอิบ ส่วนมาเลเซีย ผีปีนังกาลัน ซึ่งมีลักษณะเหมือนกระสือ ดังนั้น ผีกระสือ จึงเป็นวัฒนธรรมร่วมของภูมิภาคนี้ก็ว่าได้ สำหรับกระสือนี้จะเป็นผู้หญิงเท่านั้น กระสือจะสิงอยู่ในเจ้าของร่าง ที่เหมือนคนทั่วไปทุกประการ ทำให้คนอื่นไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นกระสือ กระสือชอบกินของสดๆ หรือของเน่าๆ โดยจะออกไปหากินตอนกลางคืน เวลาที่มันออกไปหากิน มันจะออกไปแค่หัว กับตับไตไส้พุงเท่านั้น และจะมีสีแดง ล้อมรอบตัวเป็นดวงไฟ ทำให้มองเห็นได้จากระยะไกล คนจำนวนมากยังเชื่ออีกว่า กระสือ จะแพร่พันธุ์โดยคายน้ำลาย เข้าสู่บุคคลอื่น ซึ่งส่วนมาก เป็นลูกหลานของตนเอง เพื่อที่จะได้สืบทอดเผ่าพันธุ์กระสือต่อไป เป็นที่เชื่อกันว่า กระสือเป็นผีระดับสูง ไม่มีวิธีปราบให้หายจากการเป็นกระสือได้ นอกจาก ต้องฆ่าตัวเจ้าของร่างไปเท่านั้น คนไทยสมัยโบราณกลัวกระสือมาก เวลาเจออะไรเรืองแสงได้ในเวลากลางคืน แน่นอนว่าทุกคนจะเผ่นป่าราบไปอย่างแน่นอน ซึ่งในปัจจุบัน เราทราบแล้วว่า ในธรรมชาติพืชหรือเห็ดบางชนิด ก็สามารถเรืองแสงได้ กระสือปรากฏอยู่ในกฎหมายตาสามดวง ในสมัยอยุธยาด้วย โดยได้กล่าวว่า พวกผีเหล่านี้ จะไม่ถูกรับฟังในการฟ้อง แสดงให้เห็นว่า ความเชื่อเรื่องกระสือมีมานานแล้วนั่นเอง ก็จบไปแล้วครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ ชอบกันครับผม
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ฮะว่าแอฟริกาไม่มีผีมาป้วนเปี้ยนแถวนี้อีกฮะ อยากตายรอบสองไหมเฮียเนี่ยเดี๋ยวจะเตะแม่งหลุดนี่